ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธนะพี่น้องวันพุธที่สิบเจ็ดกคหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าสามห้า เก้าสี่หนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เลขมาเบิดคุดนั่นอยู่แต่ว่ามาคนละอย่างกัน นะครับประเตรียมใจเบิ่งนะครับเนาะงวดที่ผ่านมา วันพุธที่สิบเจ็ดกคสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า กับมาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ แปดบ่มา ครับมาเก้าแต่ว่าจับคู่นะพี่น้องชุดวินเนี่ยมันหลุดนะครับศูนย์หนึ่งสองหนึ่งไปบน ครับเก้านะครับไปทั้งบนทั้งล่าง ครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองออกห้าเก้าพี่น้อง ครับแต่ว่าสายวิ่งสายหลุดได้พี่น้องเด้อ หลายๆอาจารย์ส่วนมากก็เลขวิ่งเข้ากันอยู่แต่ว่าเลขจับคู่ก็มีหลุดกันเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็ตัวเก่านี่แหละพี่น้อง อัน เซียนคนริมทางคนไหมา ตัวเก่าอีดีแต่ว่าเน้นเน้นมีเน้นเน้นนะครับเนาะเก้าชุดเก้าหางเหมือนเดิม นะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ เซียนคนริมทาง ครับบ่ไปใส่มาใส่ดีแปดกับเก้าพี่น้อง บาบ่ได้พงวดเด้อครับเด้อเก้านี่มาดูนะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับ ชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนอาจารย์จับคู่มาให้พี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองครับเก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับเน้นสี่หาง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกเด้องวดนี้ แต่ว่าเลขวิ่งอาจารย์ก็บ่รู้จักงวดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพระเตรียมใจเบิ่งอาจารย์ส่งมา นี่ครับลาวพัฒนา สิบเก้าทับเจ็ดทับหกเจ็ดบ่ครับบนล่างรูดแปดกับเก้า ครับชุดวิ่งกับศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า ครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง ฟันเน้นๆแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับคนริมทางนะพี่น้องเนาะครับ เอาชัดเจนนะนะครับ คอยเข่าคอยแตกปังๆเด้ออาจารย์ในงวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับ เอาวันศุกร์ที่สิบเก้ากคสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า ครับจับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองเน้นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใด ก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆนะครับเนาะจะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม